ไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวคือศาสนา น้ำเงินคือพระราชาเราจึงเรียกว่าธงไตรรงค์ ไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวคือศาสนา น้ำเงินคือพระราชาเราจึงเรียกว่าธงไตรรงค์
สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ฉีกปะติดรูปธงชาติไทยในวันนี้นะคะ มีอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือกาวและกระดาษสีค่ะ ลำดับแรกนะคะ เราจะฉีกกระดาษสีขาวให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จากนั้นฉีกสีน้ำเงินและสีแดงให้เป็นชิ้นเล็กๆเช่นกันค่ะ เมื่อฉีกแล้วนะคะ ก็จะได้กระดาษแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้ทากาวที่กระดาษนะคะ และนำกระดาษสีแดงที่เราฉีกไว้ลงติดในช่องให้เต็มค่ะเด็กๆ จากนั้นทากาวในช่องถัดไป และนำกระดาษสีขาวที่เด็กๆฉีกไว้ลงมาติดให้เต็มช่องเช่นกันค่ะ จากนั้นทากาวในช่องต่อไปนะคะ และนำกระดาษสีน้ำเงินที่เราได้ฉีกไว้ลงมาติดให้เต็มช่องค่ะ จากนั้นทากาวในช่องต่อไปค่ะ นำกระดาษสีขาวลงมาติดให้เต็มช่องค่ะ สุดท้ายทากาวที่ช่องสุดท้ายนะคะ และนำกระดาษสีแดงลงมาติดค่ะ เมื่อเด็กๆติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทาสีตกแต่งให้สวยงาม จะได้รูปธงชาติไทยแบบนี้ค่ะเด็กๆ
ไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวคือศาสนา น้ำเงินคือพระราชาเราจึงเรียกว่าธงไตรรงค์
ค่ะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายภาพผลงานของเด็กๆ ลงในห้องไลน์ห้องเรียนของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ